บัดนี้วันที่19เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่50ที่ข้าพเจ้านายอธิเทพยบปกครองหน้าเฟซบุ๊กอธิเทพรหัส439สเกาทอดวายเจียงสวดสันติญาพระสุภาไปที่เรื่องต่างต่างตวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ที่บูชาแด้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขระพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและทุกได้ไมีสมาธิี่จะจอดในกระดับพิจารณาอิมพุชชน์อย่างตัวเรื่องด้วยด้วยอย่างบทกพาพระรัตนตรัย อระทั่งสมา guru, สัม <gger> ุทโธปะคาวพุทธมปะคบตังภิวาทนวตุกฆาตตาธโมทำมังนมัสสามิจะวิน่าตัวสาบะตังโพสังฆังมั่ถองบทบูชาพระไพรีพิณากระทังสมาสัมุทโธสุยิกุทิกธรรมจารุนิปราหมีเทียติสติยาวชิวังอาหารพุทธังทำมังสังฆงสลนังกตรงพุจิินารตะยังทำมังจารามิสตีนาสามบตชสดุเทวดา สมัญตาจักรวาลิตุอัตตาขจันตูเทวตาสะทัมมังพุทญาจัตสัจจุลตูสักขโมกธรรมเกเกกามิจลุเปชิลิขันเตเตจาระฤเิวิมานิเตเตระเทตะขามิตลุรวะหุเกเตินหขมปตุเกเตคุปายัญจูจิตวัจนมักขิสันสมิยะัมภันาคาสันติตาสันติเตยังพุทธิปนองสัทธมโมมิจุนันตูธัมมสุปนัการุณยบาณันตาธัมมสุปนัการุณยบาณันตาธัมมสุปนัการุณยบาณันตาสิบุสวาปุพพานามการธรรมตาสัภกวา นโมัสสะพะโกตุวาระหะทูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมัสสะพะโกตุวาระหะทูสัมมาสัมพุทธัสสะฮะบุสษเตสัมปนาคัมะนะปะตัพุทธังสลาหนังขจามิธัมมังสลาหนังขจามิสังฆังสลาหนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังขจามิทุติยัมปิธัมมังสลาหนังขจามิทุติยัมปิสังฆังสลาหนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังขจามิทุติยัมปิธัมมังสลาหนังขจามิทุติยัมปิสังฆังสลาหนังขจามิห ปุสสะสัจจกิร <ithe ater languages thank you> ิยาคาถานาทิมีสละนังอัญญพุทโธมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวิจินะโสติมีหุ่ตุสปัฏฐานาทิมีสละนังอัญญธรรมมมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวิจินะโสติมีหุ่ตุสปัฏฐานาทิมีสละนังอัญญสังขุมมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวิจินะโสติมีหุ่ตุสปัฏฐาเจตปุสสะติลานะนามัตคาถาผู้ทางนัมีรัตนสุวิสีได้จิตตังธรรมังนัมีรัตนสุวิสีเทาทางทางคานมีรัตนสุวิสีเททัต ละทิฏฐิในทางสมิรัตนตะตะวายหังสมาินโนเิลาวัตุสมภูตังอยญญาิเนตุยโยข้าวะปัสันตังอาศัยสุภยมปิาติเทธาตันติเตเองกาวินาตุสีสาสังสภาวะมีนะโอเคกียยิตติินตสุริตปาูตังสัมพีระตาวิทะมายังอภิอัตภูตังวิโปิิปิาัเมวิทะดิวิโปังโลกังปิกิยหิปังพัะปิาิย นิสถานทุกสุวิสติงควรหกายตายะอเมตชนะตาปิสุตตัมปิปัสตานะมะชสุปัจจาที่ฐานังญานิการมะมุตตะมะปุญญาภูมังโ้ะปตมสะนังขตานังผู้ชายตะเคสูตปะระนังอภิปูชนียังนิพานที่ศยาจุปันิสาถังไม ยิ่เสมมติตานัสสิทธิยาณรุธาหิตาสาวะผู้มีสีวันผนิยังปานาหิบาลิสรานังขมีนังมีวะตัสสามิตาหะรานังขเทนัตตัมหะนัดติณทิวังขะนมีปัสสิตมานาปูเชมัจจาปิสัสตังัปิสันติติตาตถาดะปาฏิจาริยัสธาตถาจปุญญจนะตสสะจุนัสุปิมภมมุ เตชนาตเสนะสถาปิยวิติหุนตุโยเจธรรมิรันยามิปานาภูตูโยจิตัลธรรมบุชยนใตัจงตัดสบปัญสเตาจะอายามปิดหุนตุวิถีเตยปลิโยจิธาลกาดูแแบบธรรมการและศิลิคาถาโยจากุนุนรบาแตนิโตสารยมพระตุภตุสุตุวิมุตุบาลสัพปะสารเปยยนต

แต่ธมสิทนโคสุขโตนิโโตโกสปารปุระเปตตตตชาสันโตยังสันติโยตชโกจะจะกาย่ะธรรมะวิชาติการุตีสังฆังวิตัจลจานมามิปุธานุปันสัมีสิทธิ์ดีติตัตตสิทธิหตุสมัตนายาสุเนะสเตุตาบุจานะมมกะอัตะคาถานมโมลันโตสมาสมุตสัมมิสิโนนโมตตธรรมะสัจะกายตสา ยมุมหาสังกปัสสุทิีติโนยมุปายตรัตะสารยะชตุกังยมุอภัยมัตสัสตาวะทาลัสัพพินมุขละปวะีนักันตุปตะวานมุขละนวีกจันติวตสัพพทยมุขะาติิิโหตุเตชะวาิปสวดมหาสมัยสูตรเอวมิสุตังอิตังสมัยยมปะกวาสิิุเรติกเป็นจะมิมหาวะนี่ะกตาิกชก itu sebenarnya handphone ini tapi yang mana tadi saya sedikit tadi kalau tadi mungkin sudah kita tentang hasilnya yang bagus dan aku sekalian kita sih yang kau pakai yang nanti kepilu tuh sih mah wani mah harta tapi bisa kita sih pada main hijau tapi hijau punya sih bisa nanti mau tentang hasilnya yang bagus akan yang itu namanya yang bilang

ทติจิสันมิพิุเทวกัานมานเทติสันพิุเทวานุนมนิตสุนัตาสกมิสโรตาพิชิมิติภะเวะะปันเจโคเตพิคุภะวะโตปะจัสสุปาตาเอกทัโวจัตเรกะมิสกะสามิยะาคุาสิาิสาเทังปะตาตาสมาตาปุถุสหามวสัมาโลหมัสสัมิจมโนอชาตมุสาจุทาพิปัสนามาเวลา Iyo pa sutiyo ini pa meni kapila ta pi kisah meni sata sabi kaya sene late te ba kaja api kanta tebu chana ta pi kubuti kia ta pa munung chota pa pu ta sasa senang te sampatu dunyang amunu sata ma senang tapi kisa sa mata kung sasa nga sata ling sasa iki ta mat ta kung ta pakikia ta mata kung sasa pa pu cha umu ta tia sa pangapinya kisah ta pa tia kaya to meni sata sabi kisa sene late te ba kaja api kanta tebu chana ta pi kubu iyo po meni kiti kisa pikiran iya tu pu so sata sa

kupiru saja kau bepernah sambil dengan pilihan sana karena beri urusan jadi kupiru saja kau subahasa menjadi menang perjuangan jadi sangat maharaja jadi super dipersapu mana karena jadi sangat sambil hutan pas jadi kupiru saja kau menjadi menang perjuangan jadi sangat jatuh dalam maharaja jadi super dipersapu undama nama

دا زمونه زس اكو به سنه کا سګامانه کو دین تو په تو سچې په تو زه چنه مګل سټو چا په نو ته نو ته چې په مانو او په منځو سويو چې تو کې ماته لي چې زموږه خندا کوڼو ري ساجنه زه کو اكو به خو چې وته به ور دي اګه چې سا اته چې نه درځنه او که په شابه چې په ور مانا به کوم کو نه زميتي نه نه که څنګه څنګه ښه رساله ساته ځکه کوم څه درته له اكو په ښه ځای یې دې پینځه نه درکاته چې اكو نه کاځه شنو اره باندې مانا کو څه په کاځه میتي ونه Jota kara ji sasara te dipati sajakutri jakuwe hamli satema kejabata jota subanak ititi salama apa nikahala kana masi subanak toke mama kase buto sana haihi ojahi ojantana kasubata salama konsu putang jeta woi satena subutang zola sita palatu kosa woseti iti manto wesa jenuo kalaka sama bisema asalaka wisa kape pa jete sujete ya pa nambo tamuji saha ajan te pa di butana supere grojena moka sana haihi kuli sana nahum pa tupa kamu supangi sana patenti kono samuti ngonang. ا کوځي ته وا پتي پچته ته ته په يو تا ته کوم ورنا ورنا څومره چې ساته متا کول نه کا نه ساته کوته باندې څه نه تش ته چې نه کا نه سپینانه ته باندې کوم نه چې متو چې بنتونه ته څه نه مونږه مونږه نه چې بنتونه می دوتې ته وا چې اجازه باندې چې ته څو په څه څه باندې په ماکو پره کېタニ چې له سپین ساته باندې ماکو پره کېタニ په پره کېټانه باندې پره کېټه باندې خو په خلا هغه چې دومره څه څه ته کوه کا کو نه څه چې ته څنګه یې سپینانه ته باندې نو

دغه وړي د دې باجي چاله وي دا چې نو پر هغه ما پر هغه هغه به شي نو ته چې دې ته څنګه یا سپین نه ته باندې نو به ته منته نو ته نو ته به شي نو موډه باندې باندې نه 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 نه

untuk tuh ya kami sudah mengenal pertama pada bocah yang bocah sendiri tidak ada mita kalau yang sama tahu yang itu mengenal tamang jadi kesuatu hati kata yang jatuh senang kalau yang kami jenak kita mengalami mengenal tapi bocah kami jadi tidak ada yang kita senang kita putusan kita Sapta para cita, Sapta tantradi kanchadi tantrisa Sangka kalamu tamanti. 12. Buswa latanam pelit yang kiri witan itawa hurangwa sakti suhahan lak metena beri tangan, namu kapan tanti tsa kate nak, yang bima puja latanam beri tangan, iti nasijena suwiti honto samahito, iti nathame na suwiti kimchi itam bima latanam beri tangan, ยังพิเศษถือเปรียบว่าท่านยิ่งสุดจริงสมาธิธรรมเนาและลิขิตมาหูสมาธินาฏิชนะมุ่งมุ่งศึกษาดีอิรพิธรรมเมรัตนัมปณิตังอิเตนสุวิติหงุดยิบุคลาอัตถสวรรค์ทั้งรัฐาถาราธิไลเถรนบุคลาหงุดอิทักกินเอกศุขตาสัตว์สวัสดิ์อิเตนสุวิตินามาหผลานิอิทัพิสังเกตระตามณิตังอิเตนสุจินนสุวิติหงุดยิสุปปะปุตตาเมนะทันเถนะในการที่ควรธรรมถั่งน้อมยำหิง เดปฏิทาละหังม่เยหักธาตุมานิิทะสมานาอิททำปิสังเกะณมนงอิเนะสินาสุขิตหนตุหนปุระนำวตงนิ้สิงสมานุภาพงรันากิจะติิ่าพิสมิงอิิชาวิรตาันธานิปันิตีรังยาตัมาทิฏิโปทปิสังเกตแตนิังอิเทนะสินาสุขิตหนตุบสามบุธรมโมสวัตรกระตายเชือิตตงสยโยนะถาเจลาปิชา อาจารย์สันสาวกสันนิษฐานวันเมษาจารีโนเมวะเนวะนะคะ u ุกผู้มาวัชินาชาธรรมนาพิทาภิสังปริยายยะตาโสสาสันตุโนสีปุสุกิปุตตะละสูตภาินตังอเตนะะวจะนะปัสสติาะัมาปสสเตตุมาปะละมะตะลามะเตเมวะมปิสสัมปะเนะาอิกมตุนละปะวะินะมะาปะวะตะินะมาทนติิาชานะันธ त्या न सफल उपदाय धर्माशामन उपकरु जतातुमे हेनाविचार करा ऐसा मिथमाकुसलाई मिथमा नविचाई मिथमायुधेन्ताई मिथमासमाता समातिन ऐसा यजसुखाय यसमातित्य तमे हेनाविचार जतातुमे हेनाविचार जताई मिहे कुसलाई मिथमा नविचाई मिथमायुधेन्ताई मिथमासमाता समातिन ऐसा यजसुखाय यसमातित्य तमे हेनाविचार ऐसा Haha, busur, opening, yesu, opening, yesu, bangong, paghalion, celu, opening, kasak, anti tana, tei, hampalin, namainik, pipa, manu, lendani, kendani, sukhavanik, ubanikan, tibi, bak, makanya, kelu kali, tasana, santi tana, tei, tampai, amalainik, pipa, manu, tei, pasang, hilkang, tibi, tei, hoo, nyo, sali, kata, sangkahi, wajak, utak, tei, sesah, tei, tang, pesewata, sukhayata, yang cebang, manu, paruh, tubuh, puncang, tamang, hurihin, wisaba, tamang, caling. ชงองค์จรินทร์สกาวนาฮัติอิสาติสันโตธรรมิตุกินนิทุกขติขจันติธรรมจารีสัพเปสขารานิจิตายยศฐานปัญญาปัจสติประานิปันติทุกเถสมโคสุทิยาสัพเปสังฆาสังฆ์ติยศฐานปัญญาปัสสติประานนิปันติทุกเถสมโคสุทิยายปิธรรมานิจตายยศฐานปัญญาปัสสติประานิปันติทุกเถสมโคสุทิยาสิบหกส่วนอัปปนัคชาดกประพันธ์การนำให้เกิที่ทุกทีพหูตะกิกา เนตัท่านเมทาวีตังขเห็นนักอประนักกางพาหูวันนี้และจะงไปฏิยามปีวันนี้ก่ับาดรักลูกิเจตานิสามมนุษสาภาวะวชิตตาในทังโคสรัณเกม่ยัในทางสรัมุตตะมังยังพัสรัลักษมมาสัพพุขาปรมุจติโยจะพุทธาทีธรรมะจะสังฆะจะสลังยนัตโตปติลาจะทีสัจจะนิมิตต์ปัญญาปัสสติทุกขังทุกขะสมุทรปารังทุกข์สัจจะศิตตมัง เอเียปะว้ขี้กังทุกขะปะสาปะพระนักามินางมีตังโคศรานังชีมังในเอตังสารุนตะมังมีตังสารุนขามาสะบัดตุขาปะมุจจติสิเจ็ดปุสวดปะัสสากะกลาะตาถาปัสสาวะนะำพะกาแมงเงินะล้วป็นสมัยขทงอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงทุ่งร้องแล้วไม่ควมุ่งมุ่งสติยามไม่ถึงอะไรจะมีอันได้จังอัตตาดังทันจะอนาคตังสิ่งไดนร่วงไปแล้วสิ่งไดนก็ร่วงไปแล้วสิ่งไหที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปุรยานันทิรุธรรมตาถาติอายะหิลั้วยะ กบังยังวิธาารรมะาดูให้เยถ้าบุคคลใดเห็นแจ้งทำปฏิบัติไม่ไกตัญญูไม่คอนเคนในทรรนั้นเนียงได้บุคคลนั้นพึงเจะเรียนธรรมนั้นเนื่อง,งให้ผูกพวงเกิดอาชื่อว่าคือที่สา,ามารถตั้งปงโกวัชชาตสาระะนองสุเบก์เพื่อทำความเป็นเศเในเวรนี้แหละแค่เราจะรู้ความใจในวันพุ่งต้องมีสังขารเร,ร,รียมาให้ชนะมัจจนา,นจนาเพราะว่าคนเปลี่ยนปัจจุบันพิมิเสยในนั้นยังไม่มีแค่เราทั้งหลายที่บังคับอธิบายปีนตรเสว่าท่านแต่ที่ตั้ง จังวิเปรเลสยูต้าสันติอติเกติมอนติคพระมณีวุฒิมุษย์ย่ำเลียงบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดัน้ากรรมวันนการคืนอะไรว่าผู้มีละติงเป็ประกอบเพื่อประการชนนี้แหละในแปุสเวปีนักปัจจุบิคณาปาถะชาลาธรรมหินฉลังอันดับสูเรามีความเกี่ยวเ็นธรรมดาจะลงบนความเก็บไวเป็นได้พยาทิธรรมหิพยาทิ้งอันดับสีตัวเรามีความจุข้เป็นธรรมดาจะลงบนความจุแค่ไม่ได้ได้อันธรรมหิมารณะอันดับสูงเรามีความเจ็บ มันมีความตายเป็นธรรมดาจะลดผลความตายไปไม่ได้จะเป็นหิมพีเนี่ยหิมานาหิมานะพ่ะโมนนาพะโมนเราจะรู้นต่างๆคือว่าเราจองพราพราจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามะโมหิกามะอาญากามะยูนิกามะปัญฑุกามะปัญฑุเจริญโน่เรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้เรีนหรืมีกรรมเป็นเงินเกิมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เป็นอาศัยนังกรรมอันกระดามีการยังว่าปะปะกลางว่าแต่ละวทฒนยุทธพุทธิชนี เราทำกันนะในว่าเป็น horses, butter, บุญเรเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลกัในนาสุดไปไอ้่างอมเหียพี่นันต์ตองไปปยระิตาพังเราทั้งหพวยพี่ย่าอย่างนี้ทุกทวันเถิด19บทสวดเทวตาอยู่ชนะทากาตาทุกขปตาจึงสขาภยตตาทิสกัญญาหูขปิตาทิสกกาหูสุะเปปปไวยนิโอิราวัตาจะมีหิสปังมญปางเิดนิเวันโมทังตุกสะพะสาตาเงทตุสทิลังตุสปตาภาวนาพิทัหตุขันตุเทวตาสตา

ยังการทมพลังไปเสียเจะไปปิทุกัสคารุนสังขยังถ้าดูทีหลังสังคมโมรมัาละบุคลาสังคมดูสมควาอัทาอิทัิรักาสมนุนสัพพปิธรรมอาจารย์นโเม่ถึงประสิทธิรมาทรมีได้ปกิดิเตียยี่สิบเอ็ดมุสุสภปฏิทนาคาถาอันเรายังปฏิทนาคาฐานโยชนมรสีบุญยันสิทานิกากษัตริยานิกาตานิมีที่จะพิจารณาคนตัวตันตานามระมาณกาเดปิตาคนากรันตาจะไม่ห้มาตาพิตาสโยที่ถิวิจารณิติวา Dan juga kita ini no kita tadi ini lokasi seming kubu tiga dan satu jolika kerja satu suku kala sasaran tak faham oke. Yang dan di perusahaan ini anu mahu yang di cuma set nanti juga tu sambil ni tu yang malah tidak nak kerja nang anu mahu untuk ira guna sesuatu no. Jika pertanyaan tiada pun tu, bisa yang subhan. เราจะทางหลายไม่มีส่วนเพื่อมีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวันนี้และอย่างบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีเวทนาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและทางหลายอื่นที่ก็เป็นกลางแต่มีเป็นการตั้งอยู่หรือโลกเกิดในภูเขาหนึ่งสี่มีการท่าในขันหนึ่งในขันสี่ทั้งแถวอยู่ในภพน้ยและภพใหญ่เราได้ทราบไห้หุญของข้าพเจ้าแล้วขอสารหลายเจ้าอมรณาทานทานเองเลยก็สารหลาได้ยังไม่ทราบการให้บุญบุญของข้าพเจ้ายจงแก่สานั้น เพราะเหตุคือเงินมูลธนาบุญทั้งหลายที่ข so ้าเจ้าให้แล้วขอสรทั้งปวงเจะมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอถิดได้ถึงถึงฐานถึงเสรขอความมตตของสรัจจงสำเร็จเถิดเหลือนพังเสียิฐานัอนพังขอเพียและมิทรงสนาจบูชาพระลักษณตาด้รยการแยาบูชาบุญประสูตรไปเปและพระคาถาเหล่านี้ขอความเชื่อีจจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้เพืจากคนทุกไปทั้งปวงขอเจ้าทั้งเรนททางทงไรทางทำขอรเทียบถึเวลาทั้งหลายปวงมูนาในการสัธยายบูชาบุญและธรรมเหล่านี้ เมื่อนบบาแล้วพกนูพอมงคลที่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคนกงไรยมีด้านเื่ที่ทีสมิปัในสมรรควเวตลาตลอดจนวัตถุทั้งหลายที่สามี่ยั่งยมนที่สร้างในอนาคตเพื่อจงเห็นเมื่อภาพหนึ่งเขาไปนรคางคล่าพดต่างๆเพจงทรงิกทุะการเทืนอาุบนุุ่วนของพระเจ้าทั้งหลายต่จาการสมบูรณ์จิตปญาขอระเป็นทุนปูชาระมาบูชาสังฆบูชา เอาันนี้สงีนี้ท้ารุ่งเรือนจิตวาพนะทุกท่านเราจะปล่อยชำรจะไปทั้งภพจากความรูกายทุกอย่างสิ้นประสบความเตืจเรื yes, ่องหนงที่การงานจะต้องประสบลาังหาเสมามามตตาสาสมบัติเดสมบัติมีตาเห็นธทมสนเล่นั้นวิปัสสนากรรมานเกิป็นงารได้จะเตืนด้วยจุดเดือด่ต้อาป่ยจ้สี่เสื้อยู่วันนะสุขบาาเทือนขอมุตนาบุญพ่อโคเสีทุกท่าน